สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง คุณค่าของพระกับการฉันภัตตาหารที่ญาติโยมถวายด้วยศรัทธา
ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรม จงมีแก่ธรรมญาติทุกท่านครับ วันนี้พระอาจารย์มาพบกับพวกเราในเรื่องคุณค่าของพระกับการฉันภัตตาหารที่ญาติโยมถวายด้วยศรัทธา เรื่องนี้อยากจะเล่าเรื่องจริงที่เกิดในครั้งพุทธกาลให้ฟังสักเรื่องนะครับ ในครั้งพุทธกาลมีครอบครัวคนหาของป่าอยู่ครอบครัวหนึ่ง มีสามคนพ่อแม่ลูกสาว ถึงแม้จะลำบากยากจน แต่มีศรัทธาในพระรัตนตรัย อยากจะสั่งสมบุญ แต่เนื่องจากอาหารไม่ประณีต แล้วสมัยนั้นพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาก ใครก็จะทำอาหารมาเลี้ยงพระกันเป็นจำนวนมาก อาหารก็หาได้ไม่ยาก ไม่อัตคัด เหลือเฟือ สามีภรรยาคู่นี้ก็ทำอาหารตามฐานะตามกำลังของตน ซึ่งเป็นอาหารที่ไม่ประณีตนะครับ พระภิกษุสามเณรรูปไหนที่มารับอาหารจากครอบครัวนี้พอเดินไปสักนิดหนึ่ง ก็ไปเททิ้งครับ บาตรจะได้ว่างไปรับอาหารที่ประณีตขึ้น อุบาสก อุบาสิกาคู่นี้ เห็นเหตุการณ์นั้นแล้วเข้าใจครับ ว่าอาหารอุดมสมบูรณ์ พระภิกษุสามเณรก็อยากจะฉันภัตตาหารที่ประณีต อาหารเราไม่ประณีต ท่านเลยเอาไปทิ้งอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้ทำให้ศรัทธางอนแง่นคลอนแคลน อันนี้วิสัยของบัณฑิตครับ คือแก้ไขที่ตัวเองเป็นหลัก ไม่ได้คิดจะแก้ไขคนอื่น ก็หารือกับปัญญาว่า จะทำยังไงเราจึงจะได้บำรุงภิกษุสามเณรด้วยอาหารที่ประณีตนะครับ หารือตกลงกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะลูกสาวของเราไปไว้ที่บ้านของเศรษฐี แล้วขอกู้เงินมาก่อน สิบสองกหาปณะสมัยนั้นนะครับ ก็ปหาปณะก็มากถึงขนาดซื้อโคนมได้ทีเดียวนะครับ ก็ตกลงกันแล้วก็ลูกสาวไปไว้ที่บ้านเศรษฐี ขอกู้เงินมาก่อน เอาลูกสาวไว้ใช้งานที่บ้านนะครับ เสร็จแล้วสามีภรรยาคู่นี้ก็ไปซื้อโคมาตัวครับ เป็นโคนม โคนมตัวนี้ก็ให้นมดีครับ ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใส สามีภรรยาคู่นี้ก็เอานมที่รีดจากโคนะครับ มาปรุงอาหารให้ประณีต ถวายภิกษุสมณเณร อิ่มอกอิ่มใจครับ ปลื้มใจชื่นใจที่ได้เลี้ยงพระ และท่านก็เอา พระท่านบิณฑบาตแล้วก็ไม่ไปทิ้งครับ เอาไปฉัน ก็ดีใจ ก็เลี้ยงมาเรื่อยครับ พออิ่มอกอิ่มใจกับการทำบุญอย่างต่อเนื่องแล้วนี่นะครับ ก็คิดถึงลูกสาว ว่าลูกสาวต้องจากพ่อแม่ไปไปอยู่กับเศรษฐี ก็หารือกันว่าจะทำอย่างไรถึงจะลูกสาวกลับคืนมาได้ ลำพังแต่หาฟืนหาของป่ามาขาย ไม่สามารถจะรวบรวมเป็นกอบเป็นกำที่ไป ไถ่ตัวลูกสาวมาได้ ก็หลังจากหารือกันแล้วก็สามีก็คิดว่าจะเดินทางไปต่างเมือง ไปรับจ้างหีบอ้อย งานหนักแต่เงินดีครับ ตกลงกันแล้วก็สามีก็เดินทางไปครับ ภรรยาก็ อยู่บ้าน ทำบุญไปตามปกตินะครับ สามีก็เดินทางไปหีบอ้อยระหว่างเมือง ทำงานอยู่หกเดือนเต็มๆครับ อด ออม ประหยัดเพื่อเก็บเงิน หวังจะมาไถ่ถอนลูกสาวด้วยเงินสิบสอง สิบสองกหาปณะนะครับ ทำงานเต็มๆอยู่หกเดือน ได้เงินครบก็ดีใจครับ ก็เดินทางกลับมา ระหว่างทางมาเจอพระภิกษุรูปหนึ่ง ก็ทราบว่าจะกลับมาเส้นทางเดียวกัน ก็เดินทางมาด้วยกัน อุบาสกก็ดีใจครับ ไม่ได้ทำบุญ ไม่ได้เห็นพระมาหกเดือนเต็มๆ คนมีศรัทธานะครับ ก็เดินตามภิกษุนั้นมา พอใกล้เพลนะครับ มันอยู่ในป่า มันไม่มีอะไรครับ อุบาสกก็คิดว่าเออ ถ้าข้างหน้ามีหมู่บ้านเนี่ย จะไปขออาหารเขา หรือถ้ามีคนหาของป่ามา จะไปขออาหารเขา เพราะคนเดินป่าเดิน ระยะไกลๆนี้เขาเตรียมอาหารอยู่แล้วนะครับ ปรากฏว่าเจอคนหาของป่า ผ่านมานะครับ อุบาสกอาราธนาให้พระภิกษุท่านนั่งใต้ต้นไม้ แล้วก็วิ่งตามคนหาของป่าไปครับ ไปบอกคนหาของป่าว่าอยากได้อาหารที่ใช้พกอะที่พกมาเนี่ยขอแลกด้วยเงินหนึ่งกหาปณะซึ่งเป็นเงินที่มีค่าสูงมากกับอาหารของป่านะครับ อาหารของคนหาของป่านะครับ คนหาของป่าก็เอะใจทันที ว่าอาหารของเขามันไม่มีค่ามากมายถึงขนาดหนึ่งกหาปณะ นะครับ เอะใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ ก็ไม่ขายไม่ให้ อุบาสกก็เพิ่มเป็นสองกหาปณะครับ สามกหาปณะ สี่กหาปณะจนไปถึงสิบสองกหาปณะ คนหาของป่าไม่ให้ อุบาสกก็เปิดใจครับว่า ทั้งตัวมีแค่นี้ พระท่านเดินมาถึงเพลแล้ว จะต้องอดถ้าไม่ได้ฉัน ขอแลก สิบสองกหาปณะกับข้าวในห่อนี้เถอะ จะได้ได้บุญด้วยกันนะครับ คนหาของป่าก็ได้ไปสิบสองกหาปณะแลกกับ ห่อข้าว ของคนเดินทางนะครับ อุบาสกก็ดีใจ เอาห่อข้าวของคนเดินทางมา อาราธนาพระภิกษุท่านเอาบาตรออกมา เกลี่ยอาหาร ในห่อข้าวนั้นใส่บาตรพอเกลี่ยได้ครึ่งหนึ่ง พระภิกษุท่านก็จะปิดฝาบาตรครับ บอกว่าเรามาด้วยกันสองคน แต่อุบาสกท่านนั้นบอกว่าอยากจะอยากจะเอาบุญขอถวายหมดเลยนะครับ พระภิกษุก็รับอาหารหมดเลย รับเสร็จก็นั่งฉันนะครับอิ่มอกอิ่มใจ สบายใจ มันเดินทางมาไกลมันหิวครับ พอฉันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดินทางต่อ เดินทางต่อก็ถามอุบาสก ไปได้อาหารมายังไง อุบาสกก็เล่าทั้งหมดเลยครับเล่าด้วยความปลื้มปิตินะครับว่าตัวเองไปรับจ้างหีบอ้อยมาเพราะต้องการเอาเงินค่าหีบอ้อยเนี่ย ไปไถ่ตัวลูกสาวที่เอาไปฝากเศรษฐีเอาไว้ เพื่อจะกู้เงินเอามาซื้อโคนม รีดนมทำอาหารประณีตเลี้ยงพระ เป็นไปตามขั้นตอนนะครับคือค่อยๆเล่าไปเรื่อยนะครับเอาเงินไปขอแลกกับคนหาของป่ากับอาหารของคนหาของป่าเขาก็ไม่ยอมให้หนึ่งขานะไม่ให้ เล่าไปก็ปีติร่าเริงเบิกบานในใจนะครับว่า ตัวเองเนี่ยให้ในสิ่งที่ให้ได้ยาก แต่พระภิกษุที่ฉันภัตตาหารไป ไม่ได้มีปีติอย่างที่อุบาสกเขาเล่าครับ สถานใจครับเพราะโอ้โห เราไม่ได้พิจารณาอาหารมื้อนี้ฉันด้วยความหิว ไม่ทราบว่าที่มาอาหารนี้มันเป็นแบบนี้ ถ้าทราบว่าที่มาของอาหารเป็นแบบนี้คงให้ไปคืนแล้วกหาปณะคืนมายังดีกว่า ยอมอดสักวันเพื่อที่อุบาสกนี้จะได้ไปไถ่ตัวลูกสาวคืนเพราะทำงานมาตั้งหกเดือน ไม่ได้พิจารณาก่อน ขบฉันภัตตาหาร ก็นึกในใจครับ การฉันมีอยู่สองแบบ คือฉันแบบเป็นหนี้กับฉันแบบเป็นนาย ฉันแบบเป็นหนี้ก็คือเป็นหนี้ ของญาติโยมที่เข้ามาถวาย ฉันแบบเป็นนาย คือฉันแล้วญาติโยมเขา ได้ประโยชน์ได้บุญกุศลได้อานิสงส์อย่างเต็มที่มันก็อยู่ที่ว่า เรี่ยวแรงที่เราฉันภัตตาหารเนี่ย เอาไปทำอะไร ถ้าเรี่ยวแรงนั้นมาสร้างความบริสุทธิ์แก่ตัวเอง และก็บำเพ็ญประโยชน์สุขให้แก่มหาชน อันนี้ฉันแบบเป็นนายแต่ถ้าฉันแล้วเรี่ยวแรงของเรา ไม่ได้สร้างความบริสุทธิ์แก่ตัวเอง ไม่ได้มาสร้างประโยชน์สุขให้กับมหาชนหรือเอากำลังเรี่ยวแรงนั้นไปทำบาปอกุศลอย่างนี้เรียกว่าฉันแล้วเป็นหนี้ โบราณเวลาบวชพระใหม่ๆอุปัชฌาย์ ก็จะพาไปหน้าอุโบสถอุโบสถหลายๆที่ก็อยู่กลางทุ่งนะครับแล้วก็ อุปัชฌาย์ก็จะอบรมพระบวชใหม่ ให้ดูคาราบาวครับ ในทุ่งครับ ตัวนำจ่าฝูงเขายาวงงนะครับ นั่นแหละครับอดีตเจ้าอาวาสเก่า ส่วนไอ้ตัวที่ตามมานั่นลูกวัด เพราะครั้งเป็นภิกษุ บวชแล้วไม่ได้บำเพ็ญสมณธรรม ไม่ได้เอากำลังที่เกิดขึ้นจากอาหาร ข้าวปลาอาหาร มาสร้างความบริสุทธิ์ให้กับตัวเอง ไม่เอากำลังนั้นมาสร้างประโยชน์สุขให้กับมหาชน วิบากกรรมนั้น เลยทำให้เป็นคาราบาวนะครับ ไถนาให้ผลผลิตมากมายแต่ตัวเองไม่มีโอกาสได้ กินข้าวที่ตัวเองไถให้กับชาวนา อันนี้ฉันแบบเป็นหนี้นะครับก็จะมีวิบากกรรม หลังจากที่ พระภิกษุรูปนั้นทราบเหตุการณ์ทั้งหมดก็สลดใจ ต่อมาก็เดินทางไปถึงวัดแห่งหนึ่งที่เป็นทางผ่านนะครับ พระภิกษุรูปนั้นก็ ขอลาอุบาสกว่าจะขอ เข้ามาพักค้างที่วัด ที่ตัวเองผ่าน เข้าไปขอเจ้าอาวาส ขอกุฏิ นะครับก็บำเพ็ญอาคันตุกะวัดครับ ไปกราบเจ้าอาวาสรายงานตัว ขอกุฏิ ก็มีกุฏิว่างเจ้าอาวาสก็ให้กุฏิ ท่านเข้ากุฏิได้ก็ปิดกุฏิเลยครับ แล้วก็สอนตัวเองกำลังอันเกิดขึ้นจากข้าวปลาอาหารที่อุบาสกถวายด้วยศรัทธานี้มีค่าคือชีวิตของลูกสาวของเขาอุบาสกนี้มีคุณกับเรามากเหลือเกิน เราต้องตอบแทนคุณอุบาสกนี้ รู้คุณค่าของอุบาสกนี้นะครับก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม อธิษฐานถ้าไม่สิ้นอาสวะกิเลส จะไม่ลุกจากที่นั่ง คืนหนึ่งก็แล้ว สองคืนก็แล้วสามคืนก็แล้วไปบรรลุธรรมวันที่เจ็ด พอบรรลุธรรมเสร็จแล้วก็ตรวจดูครับโอ้โหสังขารตัวเองไม่ไหว คงต้องปรินิพพาน ก็ ออกจากกุฏิมาเคาะระฆังของวัดนั้น เรียกประชุมสงฆ์ครับ โดยธรรมเนียมแล้วไม่มีอาคันตุกะที่ใดก็กล้าทำแบบนี้นะครับ แต่ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วท่านเรียกประชุมสงฆ์และท่านก็ประกาศว่า ภิกษุ สามเณรรูปใดในวัดนี้ ที่สงสัยเกี่ยวมรรคผลนิพพานให้ถามท่าน นะครับ แล้วท่านก็ เล่าให้ฟังว่าท่านเมื่อเจ็ดวันที่แล้ว นะครับท่านมาขอพักค้างบำเพ็ญสมณธรรม อย่างยิ่งยวด ด้วยเหตุที่ได้ได้อาหารจากอุบาสกที่มีความศรัทธายิ่ง ในพระรัตนตรัย ภิกษุสามเณรทั้งหลายได้ฟังนั้นก็เชื่อครับ เพราะเห็นเมื่อเจ็ดวันที่แล้วเข้ากุฏิแล้วหายไปเลย มาโผล่อีกทีวันที่เจ็ด ผิวพรรณก็ผ่องใสนะครับ อิ่มเอิบด้วยรัศมีธรรมที่เข้าถึง ด้วยความเป็นพระอรหันต์ และท่านอธิษฐานจิต ถ้าอุบาสกท่านนี้ ยังไม่มาแตะอาคารเป็นที่ฌาปนกิจท่าน ย้ายไฟเกิดขึ้นได้และท่านก็ปรินิพพานนะครับ เขาก็เตรียมอาคาร รองรับพระอรหันต์ที่จะประชุมเพลิงปรากฏว่าจุดเท่าไหร่ก็จุดไม่ติดก็เชิญไปแจ้งข่าวนี้ ให้กับพระราชาได้ทราบนะครับเพราะว่าการจะมีพระอรหันต์เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ พระราชาก็มาเอาบุญด้วย อยากจะมาประชุมเพลิงพระอรหันต์มาเอาบุญนะครับ ปรากฏว่า จุดไฟเท่าไหร่ก็ไม่ติด พระราชาก็ถาม ถามภิกษุสามเณรว่า วันที่พระคุณเจ้าจะปรินิพพานมรณภาพได้สั่งอะไรไว้ ก็เลยทราบว่าอ๋อ ได้ปรารภถึงอุบาสก ที่ได้อาหารมื้อสุดท้าย ก็ให้คนตามครับให้คนไปตามตามหาอยู่ที่ไหน ก็ปรากฏว่าตามตัวพบครับ อุบาสกนี้มาก็มาที่วัดนี้ หายไปเจ็ดวันนะครับก็ตามมาที่วัดนี้ พอ เปิดดูอาคารที่ใช้ รองรับการ ประชุมเพลิงนะครับพอเห็นพระภิกษุที่ ถวายอาหารมื้อสุดท้ายนะครับ เห็นแล้วก็ เสียใจร้องไห้ครับว่าท่านมรณภาพ พระราชาเมื่อได้ตัวของอุบาสกมาแล้วนะครับก็มีความศรัทธาเลื่อมใส ก็ให้อุบาสกเปลี่ยนชุดใหม่เป็นชุดใหญ่เลยครับแล้วเรียกอุบาสกนั้นว่าพี่ชาย เป็นพี่ในทางธรรมที่มีใจ อาถรรพ์มีศรัทธาเลื่อมใสมากนะครับอุบาสกมาถึงที่บรรจุที่เป็นที่ชำระร่างประชุมเพลิงแล้วไฟก็สามารถติดได้โดยง่ายนะครับ อุบาสกนั้นด้วยอานิสงส์ใหญ่อย่างนี้นะครับก็พ้นจากความเป็นคนหาฟืนคนหาของป่าเพราะพระราชาก็ให้บูชาความดีด้วยสมบัติพ้นจากความลำบากยากจนนะครับนี่ฉันด้วยความเป็นนายครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ดีครับว่าเวลาฉันภัตตาหารแล้วนี่ญาติโยมก็ถวายมาด้วยความศรัทธา เราต้องเอากำลังเรี่ยวแรงมาสร้างความสุขให้กับตัวเอง และก็หาโอกาสบำเพ็ญประโยชน์สุข ให้กับมหาชนถึงแม้ยังเทศไม่ได้ ก็สามารถทำตัวเป็นแบบอย่างได้ รับผิดชอบภารกิจที่รับมอบหมายอันเป็นประโยชน์กับการอยู่ร่วมกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณค่าของพระภิกษุกับการฉันภัตตาหารที่ญาติโยมถวายด้วยความศรัทธา ก็คงจะได้ข้อคิดประพฤติปฏิบัติกันนะครับสวัสดีครับ